สวยนะ สวย ใครบอกว่าไม่สวย
การบอกเองค่ะว่าไม่ค่อยสวย
สวยสวยไหมสุดา
อืมก็สวยอ่ะ
สวยออก
ได้ไหมคะลูก
ได
ผ่านเลย
้ ผ่าน
ดูดิ
ผ่านไหมคะ
ผ่านสิคะ อย่างเงี้ยให้สิบผ่านเลยค่ะ ไม่ใช่สามผ่านค่ะ
<laughs> เล็บผ่านนะ
จริงเหรอคะ
ให้สิบผ่านไปเลย
โอ้ยดีใจนะเนี่ย ยิ่งตื่นเต้นอีกจนทำขนมหกแต่ก็ยังออกมาโอเคอยู่ใช่ไหม
<laughs> มีมือสั่นนะแบบ แล้วได้ยินเสียงโป๊ะ
เออ
อะไรอ่ะ ขนมหลุดมือ
ขนมหลุดมือ
สิ่งที่กลัวก็เกิดขึ้นเพราะตอนแรกเองก็กลัวเหมือนกันว่าทำขนมหล่นนี่เป็นไงหน้าแตกมากเลย
เออ
ใช่ไหมล่ะมันมันตื่นเต้นแล้วมันจะเป็นอย่างนี้แหละ
แต่สวยค่ะสวย
โอเคได้ใช่ไหมคะครู
สวยใช้ได้ พอเราโรย
ค่ะ
อ่าเม็ดอัลมอนด์งาสองสีคือสวยเลย
ค่ะพอใช้ได้ใช่ไหมคะ
สวยเลยล่ะค่ะ ไม่ใช่ใช้ได้อย่างเดียวสวยเลยค่ะ แล้วไส้ที่มันมีไส้แบบอย่างนี้นะหืมอร่อยมาก
ค่ะ